สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีผมช่างใหญ่กำเนิดนะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงทวิกกี้เปิดหูครึ่งเดียวนะวันนี้ได้รับเกียรติจากป้าแดงนะครับบางบัวทองนะช่างใหญ่จะตัด advance ให้ดูเลยครับ ตัดเลย นะครับ ตัดเลย ความยาวออกนิ้วหนึ่งนะครับ แล้วก็แสกกลางนะครับ ตัด advance นะครับเหมาะสำหรับลูกค้าอะไรลูกค้ารีบเหมาะสำหรับอะไรเหมาะสำหรับ ช่างมืออาชีพที่ ตัด basic แม่นแล้วนะครับ นะครับ ด้านหลังยกโยงสูงๆขึ้นหน่อย เพื่ออะไรครับเพื่อรักษาความทุยนะ ครับ ลูกค้าเขาบอกว่า อยากได้อะไร อยากได้ทุยกลางแล้วก็อยากได้รากไทร หวานๆด้วย ตัดหมุนเขาเรียกหมุนตัดเลย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า butterfly cut butterfly cutting ตัดหมุนรอบครั้งเดียวเลย รอบศีรษะนะครับ ทมลงนิดนึงครับ วิธีการจับหวีผมจับที่ปลายหวีนะ จับบริเวณสันหวีนะ ด้านหลังครับ ยกขึ้นเลย90องศาครับแล้วตัดซิกแซก90องศา ตัดซิกแซก ครับมาดูด้าน ข้างนะ จอนเดี๋ยวผมเอาเล็มๆแต่งๆนิดนึงนะ ครับ ตัด สไลด์ตรงๆลงไปเลย ครับเอาจอนถ้าพอดีติ่งหูก็พอนะ ไม่ต้องสั้นมากนะครับตามใจช่างนะ ครับ นะครับ แล้วก็อะไรลงเทคนิค นะครับ สไลด์ อย่าให้แข็งนะบริเวณนี้ อย่าให้หนาอย่าให้แข็งให้ซอฟๆนะครับแล้วก็ บริเวณยกขึ้นมาเลยครับ ยกขึ้นมาตัดซิกแซกนิดเดียว นะครับ เล็บหมดนิดเดียว ไปปลายหน่อย นะครับ บริเวณนี้ ตัดซิกแซก ยกชั้นที่3ยกชั้นที่2แล้วก็ยกชั้นที่อะไรชั้นที่1
สวัสดีค่ะช่างเปิดร้านไหมคะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวจะปัตตาเลี่ยนไปรับนะคะได้ตอนไหนคะช่างคนเดียว
ก้มลงครับ ตัด point เลยตรงนี้ point cutting ตีโค้ง
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวช่างมอไซค์ไปซื้อให้นะ ค่ะ
ยกชั้นที่อะไรชั้นที่3ขึ้นตัดซิกแซก ยกชั้นที่อะไรที่2แล้วก็ยกชั้นที่1 45 องศาก็พอนะตัดซิกแซก แล้วก็อะไรตัด point cutting นะครับความยาวเอาเท่านี้ไปก่อนนะแต่งนะครับลูกค้าต้องการอะไรท้ายทอยบาง แล้วก็มี shape ทุยขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเขาจะสั้นเขาจะสั่งเพิ่มขึ้นอีกนะเขาบอกช่างขอสั้นขึ้นอีกนี่สั้นขึ้นนะครับตอนนี้ช่างใหญ่เหลือไว้ประมาณสักไม่เกิน2 นิ้วนะด้านหลังนะครับ เราตัดยั้งมือนิดนึงนะนี่เป็นเทคนิคของช่างใหญ่นะ ถ้าเราตัดสั้นขึ้นไปถ้าลูกค้าว่ามันสั้นไปเราเบรกไม่ได้เราแก้ไม่ได้นะ ถ้าลูกค้ามองเห็นว่า มันยาวอยู่ขอสั้นขึ้นหน่อยช่างเราขยับขึ้นไปได้อีกครึ่งเซนนะครับ1 เซน1 นิ้วเนี่ยมันปลอดภัยนะ ครับ กลัวมากเลยกลัวลูกค้าบ่นลูกค้าต่อว่า นะครับลูกค้าบอกว่า มันสั้นไป มันไม่สวย นู่นนี่นั่นมันไม่เห็นเหมือนในแบบเลย ซีเรียสนะครับ ความทุย นะครับความทุยอยู่นี่เห็นไหมความทุยไหมเนี่ย ความทุยอยู่นี่ ความทุยอยู่นี่ ตรงนี้ก็ตัดเลย ตัดเลย ครับ ยกขึ้นไปตัดซิกแซก นะครับแล้วก็อะไร half scissor นิดๆพอดูมันหนาไปหน่อยก็ สไลด์ออกเลยนะครับบริเวณ ผมด้านหลังใบหู ยกตัดซิกแซกนิดเดียว นะครับ เดี๋ยวเป่าแห้งเสร็จเดี๋ยวมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ แป๊บเลย มุมนี้เลย ด้านหลังท้ายทอยเนี่ยครับเอายาวบางกว่านี้ไหมหรือเอาสั้นกว่านี้ไหม
ไม่สั้นละค่ะ
ชอบแล้ว ได้แล้วนะ ผมจะได้ทำการแต่งทรงแล้วใดเลย ลูกค้านะครับเป๋มาข้างนี้นะแล้วก็ทำการเล็มนะครับ เขาบอกว่าตามใจช่างก็ช่างก็จะเล็ม แหลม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 นะครับตรงนี้ผมหนาหน่อย นะครับ เป๋นะครับเป๋มาทางขวานะครับ แล้วก็อะไร สไลด์ไปที่ปลายออกมา ตรงไหนมีความหนานะ ก็แต่งให้สวยได้3 เดือนนะ ไปสวยถึงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ ทรงทวิกกี้นะ ทุยกลางนะครับชื่อทรงนะ ตัดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับมันเป็น ทรงที่ทับซ้อนกับผมผู้ชายนะ ครับ สไลด์ สไลด์ไปเลย จอนก็เท่านี้แหละ พยายามแต่งทรงนะครับก่อนที่จะอะไร ก่อนที่จะไดนะจะได้เห็นอะไร เห็นความจริงเห็นความฟูเห็นความยาวนะครับของอะไร เส้นผมลูกค้าโดยตรงนะ ถ้าเราไปไดเราจะไม่เห็นนะเนี่ย นะครับให้ ปกหูนะครับสัก เซนหนึ่งกำลังสวยนะ ผมครับ ลูกค้าก็บอกว่าฉันพอแล้วบางแล้วได้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ตามใจลูกค้านะครับนี่คือ การคำนวณครับ นะครับเราต้องตัดเผื่อเหลือเผื่อขาดนะ เผื่อเหลือเยอะๆหน่อย เดี๋ยวจะเผื่อขาดนะ ถ้าเผื่อขาดมันจะแก้ไงล่ะเห็นผมย้อนไหมเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย นะครับใช้กรรไกรนะครับไล่ออกนะครับหรือปัตตาเลี่ยนลากออกปื้ดๆเลยก็ได้ สุดแล้วแต่ความเร็วความชำนาญของแต่ละท่านนะ ครับช่างใหญ่ก็ ตัดให้เพื่อนได้ดูนะครับผมย้อนนะ กรรไกรซอยๆออกนิดเดียวอย่าเยอะ เดี๋ยวเข้าไปลึกเข้าไปเยอะเดี๋ยวฐานทรงหายอีก นะครับแต่งให้สวย ค่อย นะครับนี่ก็ทุยสวยแล้วเนี่ย ทุยนะเห็นทุยเนี่ยทุยสวยแล้ว ชอบแล้วถูกใจแล้ว มาดูข้างนี้เหลือไหม มีเหลืออีกก็แต่งอีกพอยออก นะครับ พอยออก ผมที่อยู่หลังใบหูเนี่ยสำคัญ มีไหมเหลือไหม นะครับเดี๋ยวช่างใหญ่สไลด์ตรงนี้ออกนิดนึง เป็นผมดำเพราะอะไร ดำ มันมีดำหรือหนามองให้ออกนะ ดำด้วยหนาด้วยนะที่ช่างใหญ่เห็นนะ ครับ สีขาวมีน้ำตาลก็มี มีทุกสีหัวนี้ นะครับ มีทั้งสีอะไรสีขาวสีดำสีน้ำตาล นะครับ นะครับทีนี้ก็มาดูนะครับ กล้องมุมกล้องไปนู่น ลูกค้าไม่เห็นหน้านะก็จะมาเล็งดูจอนครับดึงส่งความรู้สึกไปที่ปลายนิ้วว่าจอนสวยไหม เท่ากันหรือยังนะครับแต่งทรงให้สวย นะครับแล้วก็อะไร ทำการ เช็คผมนะครับเช็คผม ครับผมดัดมานะครับ ก็ทำสีมาด้วยก็จะฝอยๆเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็ตัดตามทรงมาตรฐานของเราไป นะครับตัดตามทรงมาตรฐานไปเลย นะครับ ไม่ต้องบางกว่านี้แล้วนะเพราะอะไร เพราะว่า ผมลูกค้าบางเขาถึงไปดัดมานะครับ สวยแล้วเดี๋ยวไดเสร็จ ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับก็มาดูวิธีการไดผมของ ช่างอูนะที่ เขาไดผมนะครับไดยกโคนขึ้นไปนะ แบ่งผมเป็น section นะครับ ชั้นที่1ชั้นที่2ชั้นที่3ชั้นที่4นะ ด้านหน้านี่ ไดเสยยกโคนมาหลังบ้านหรือชอบจะย้อยๆครับ
ยก
ยกกระบังไปเป๋ไปเลยนะ
ยก ยกเป๋เป๋
เป๋ๆเอาแข็งไหมให้อยู่ทรงมาเลยไหม
เป๋ด้านนู้นนะคะ
ใส่มุดนิดนึงไหมหรือจะ
มาเอามา
ธรรมชาติโอเคเอาใช้ฝีมือไดเอา นายยกโคนสะบัดมาด้านหลังเลย ข้างหน้าไม่ต้องย้อยต้องย้อยแล้วนะ แดดไม่ต้องทากระบงกระบังแล้วกัน ไดเสยมาหลังบ้านได้เลย นะครับวิธีการไดนะครับไดเสยมาหลังบ้านหรือว่าไดสะบัดนะครับก็ดูนะครับวิธีการได ใครที่ไดเป็นแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ อันนี้ก็สำหรับคนที่ยังไดไม่ผมไม่เป็นนะครับ ไดยังไม่เก่งไดยังไม่คล่อง นี่ก็เป็นการไดย้ำโคนนะครับไดยกโคนขึ้นนะครับ ลูกค้านะครับเขาไม่เอามูสไม่เอาแว็ก จะทำยังไงจะไดยังไงนะครับ ทรงผมผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ผู้หญิง ผู้ใหญ่ผู้ชาย ใส่แว็กใส่สเปรย์ได้ไหมครับ
นะ
เอาไม้ใส่ไหมหรือไม่เอา ชอบแห้งๆหรือยังไงครับ
นิดเดียวใส่หวีได้
อันนี้ เอาไปไว้ให้ช่างไปซื้อผมแล้ว
ใส่หวีได้คือยังไงไม่เข้าใจ
สเปรย์ใส่
อันนี้ 70
หวีได้
ฉีดใส่หวีใส่มือได้นิดเดียว
นิดเดียว
นี่ครับ
ไม่ชอบที่มันแข็งแข็ง
ไม่ชอบแข็งๆนะ
ลงอันนี้เป็น100 กว่าบาท
จริงๆแล้วถ้ามันเป๋แบบนี้หน่อยได้ก็
ก็ดีครับ น้ำฉีดให้หน่อยดิ ใส่แว็กได้ใส่สเปรย์ได้นะ ใช่ไหมครับ
อืมได้นิดเดียวนะ ไม่มาก
หลับตาครับ พอไหมครับ นิดเดียว ฉีดใส่หวี ไม่ต้องฉีดใส่หัวนะ
นะ
ไม่ชอบ นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณป้าแดงนะครับบางบัวทองนะที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ ถ่ายวิดีโอนะครับสอนตัดผมลง YouTube เพื่อเป็นวิทยาทานนะ เป็นธรรมทานขอให้ป้าอายุมั่นขวัญยืนกินอิ่มนอนหลับ หลับลึกๆปลอดจากโรคภัยไข้เจ็บนะโดยเฉพาะโควิด-19 แล้วขอให้ลูกหลานเฮงๆรวยๆคุณป้าก็ขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆนะ ลอตเตอรี่ถ้าซื้อนะ
ไม่ซื้อ
ถ้าไม่ซื้อก็โอกาสถูกไม่มี นะครับแล้วก็ท้ายทอยก็ฉีดใส่เนี่ย ครับจัดทรงง่ายๆนะครับง่ายๆ ไม่ต้องบางนะทั้งตรงนี้นะครับถ้าบางผมมันจะทุยหายนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างใหญ่ด้วยนะ ขอให้ทุกคนนะครับตัดผมเก่งๆสวยๆลูกค้าก็รีบนะรีบไปรับหลานนะที่บางบัวทองใช่ไหมป้า
ใช่
ต้องซิ่งรถติดไหมเมื่อกี้มา
ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
สบายๆประมาณนี้นะไม่ต้องแข็งมากนะ
อืม จ้ะพอแล้ว
โอเควันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย